สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ช่องแบบคนใหม่นะครับ พาทุกท่านมาไหว้พระนะครับวันนี้พาสองยายมาไหว้พระนะครับผมวันนี้เราพามาทุกท่านมาไหว้พระนะนี่ครับ สวัสดีครับสองยายสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ทักทายหน่อยเร็วสวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็เลยคือ เราดูโหนกระแสมา3 วันติด เหรียญหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทวด3 วันติดจนเมื่อคืนเลย เมื่อคืนฝันถึง หลวงพ่อทวด เมื่อคืนฝันถึงหลวงพ่อทวดเลยครับแล้วก็ นั่งคิดอยู่ว่าแถวนี้เราจะไปไหว้หลวงพ่อทวดที่ไหนดีเนาะ ก็นึกขึ้นได้ว่าที่วัดวัดหนึ่งเนาะแถวบางขุนเทียนชื่อวัด บางขุนเทียนนอกนี่ มีหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่เพราะเราเคยมาไหว้พระแล้วเนาะกับพี่อุใช่ไหมแล้วเราเคยมาห่มนะจีวรนะเราเคยมาห่มผ้าให้กับ หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะที่วัดบางขุนเทียนนอกตรงนี้ก็เลย นึกถึงท่านขึ้นมาฝันถึงท่านว่า คงหลอนคนหลอนตาหลอนหูนะเพราะว่าดูโหนกระแสมา3 วันก็เลยฝันถึงหน้าหลวงปู่ทวดขึ้นมาก็เลยอ่ะวันนี้ก็เลยพาสองยายเนาะมาไหว้พระเนาะวันนี้เมื่อกี้ไปที่หลวงพ่อไปมาแล้วนี่ก็กำลังจะไปหลวงปู่ทวดนะครับวัดบางขุนเทียนนอกเดี๋ยวเราไปดูวันนี้ การไปไหว้พระวันนี้เราจะได้เลขอะไรไปฝากกับเพื่อนๆนะครับไปกันเลยครับ ไปไหนพี่ สวัสดีครับพี่ม้วยครับ พามาไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับนี่ อย่างนี้ที่นี่มี2ที่นะครับมีบริเวณศาลาอเนกประสงค์ที่หนึ่งกับบริเวณดาดฟ้ากุฏิเจ้าอาวาสเนาะแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดให้สักการะนะครับเราก็มาไหว้ตรงนี้แทน นี่นะครับ นี่นะครับที่ว่า ดูโหนกระแสจนหลอนหูหลอนตาเลยเนาะ จน ฝันเห็นหลวงปู่ทวดเลยก็เลยอ่ะ เราก็เลยมาอันนี้ก็หลวงปู่ทวดปะ ไม่ใช่เหรอครับ
หลวงพ่อแช่ม
อ๋อหลวงพ่อแช่มอ่ะนี่องค์นี้องค์นี้
องค์ข้างบนน่ะหลวงปู่ทวดเลยสิข้างบนเออ
ใช่ไหม หลวงปู่ทวดหน้าเหมือน
อันนี้ก็อะไรนะที่วัดเจดีย์หัวอะไรนะ
ไอ้ไข่ไอ้ไข่
ไอ้ไข่ใช่ไหม
ไปจุดธูปเลยพี่อุ ไอ้พี่มวยธูปอยู่ที่พี่มวย เดี๋ยวเราไปวันนี้เราเตรียมดอกไม้มานะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับนี่ เอาพี่นั้นผ้าพี่เนาะ ผ้ายังอยู่ นี่คือผ้าพี่อุ นี่คือผ้าของพี่อุที่โอ้ปีนึงแล้วนะพี่ปีนึงแล้วปีนึงแล้ว ปีนึงแล้วนะครับนี่ ปีฝ่าด้วยเนาะที่เรามาเนาะ ไปจุดธูปให้จุดให้ด้วยนะครับจุดธูปให้ด้วยนะครับ3 ดอกอ่ะ เอาละครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะครับ เอาดอกไม้ให้พี่มาชุดหนึ่ง เดี๋ยวแขวนที่ด้านหน้าได้เลยโอ้สวยงามแล้วซื้อพวงมาลัยมาพี่อูนี่ เรานี่เหมือนรู้เนาะ พี่อุมาเดี๋ยวเราว่านะโมสามจบไปพร้อมๆกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไปเป็นคาถาของหลวงปู่ทวดนะครับนะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาสาธุสาธุสาธุ เลยนะครับอธิษฐานเลย เดี๋ยวผมจะจุดธูปมงคลให้กับทุกคนหนึ่งเลขนะครับนี่ ขอบารมีหลวงปู่ทวดนะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคัน ยามะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตวานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาอาคันติมายะอิติภควาสาธุสาธุอาผมท่อง9จบเลยนะวันนี้ ได้มากราบหลวงปู่ทวดวันนี้เนาะเดี๋ยวจุดธูปมงคลไว้ให้แล้วนะเดี๋ยว เราจะพาทุกคนมาส่อง เลขที่หลวงปู่ทวดนะครับก่อนที่จะรอ ธูปมงคลนี้นะครับ ดูที่เลขนะครับผ้าพี่อุเราเอาของเขาไปซักได้ไหมแล้วเราเอามาห่มใหม่ได้ไหม อ่ะ
ได้เหรอ
ไม่รู้สิ
ได้ด้วยเหรอ
เอ้า
ห่มแล้วห่มเลยไม่ใช่เหรอนอกจากมาเปลี่ยนใหม่
เหรอ อ๋อเหรอนึกว่าเราขอไปซักได้เออ
นอกจากเราเปลี่ยนใหม่ อยากจะซักให้ใหม่
อยากจะซักให้ใหม่อะไร
นอกจากไม่ได้หรอกนอกจากเรามาเปลี่ยนใหม่
เอ้าก็ของเราเราเอามาถวายทำไมจะไม่ได้นะ
ก็แล้วแต่ต้องเปลี่ยนใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่อันเก่าไม่เอา
อ๋อเปลี่ยนหน่อยแล้วอันเก่าไม่เอาเลยนะโอเคโอเคอ่ะ
ได้อันเก่าก็คือถ้าไม่เอาก็เอาออกไป
หลวงพ่อ
เอามาห่มใหม่
อธิษฐานอ่ะ
อธิษฐานจ้า พ่อก็ขอให้ได้โชคให้ลาภ จะได้มาเปลี่ยนผ้าใหม่ให้หลวงพ่อ หลวงพ่อจะได้ผ้าสวยๆงามๆเนาะ
สาธุสาธุ ถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วนะผมกับพี่อู๋มาถวายผ้าผืนนี้เนาะที่ช่วยกันเอาเข็มกัดกัดเนาะเข็มกัดกัด
น่าจะเป็นแบบ
โอ้ผมว่าที่นี่มันมีนี่ผมลืม เดี๋ยวผมเติมน้ำมันตะเกียงให้ทุกคนก่อนนี่ ที่นี่มีเติมน้ำมันตะเกียงนี่
แต่จริงๆแล้วโอ้โหกว่าเราจะห่มได้เนาะ
ผมยาก
มันเอื้อมไม่ถึง
เดี๋ยวผมทำบุญนะครับนี่ผมจะทำบุญ เดี๋ยวผมจะทำบุญนะครับ บูชาน้ำมันตะเกียงนะครับ นี่นะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปเติม น้ำมันตะเกียงเปิดโชคเปิดลาภกันดีกว่านะครับสาธุสาธุสาธุ เปิดโชคเปิดลาภทีเนี้ยไม่ติด ใน
เราเป็นปีต้องสี่
เรียบร้อยแล้วผมจุดตะเกียงแล้วก็ขอให้ชีวิตสว่างสวายชั่วๆนะครับเปิดทางแล้วสาธุสาธุ ก็ขอให้ ชีวิตสว่างสวายนะครับมีเงินมีทองมาทำบุญทุกๆปีทุกๆเดือนทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวตะเกียงให้ไปเป็นเพื่อนนะครับสาธุที่ตรงลูกแก้วเป็นเลขไหม ฮะ อ๋อนี่นะครับที่เราจุดนะ ได้เติมน้ำมันแล้วสว่างเลย เดี๋ยวเราดูเลขที่องค์หลวงปู่ทวดนะครับนี่ องค์นี้องค์ก็ใหญ่พอสมควรนะพี่เนาะ ยังไม่เห็นเลขอะไรเลยนะครับ โอ้เดินไม่รอบแล้ว อ๋อ นี่เราเห็นแผ่นทองตรงนี้นะครับนี่ ที่องค์นี่ อันนี้เป็น4นะ4นะ อันนี้เป็น3นะ ใช่ใช่ อันนี้4นะครับ4นี่อันนี้3นะครับ อันนี้เป็นทองที่แปะเนาะข้างๆกับ ที่มือซ้ายนะที่มือซ้ายของ องค์หลวงปู่ทวดเนาะเราเห็นเป็น4นะครับ4แล้วก็ฝั่งนี้เป็น3เนาะ3กับหัวเนาะ 4 3นะครับ4 3ชัดเจนเนาะนี่เพื่อนๆชัดเจนไหมชัดสิ ชัดนะชัดนะชัดอยู่4 3 4 3เดี๋ยวเรารอธูปมงคลนะครับ ผมเห็นเลขอะพี่อุชัดด้วย ดูไหม
ไม่ใช่404เลย
ฮะ นี่4 3ชัดนะ
สี่มาแน่เลย
วัดนู้นก็ได้4นะโอ้4ขึ้นเลยนะ
ข้างบนน่ะ2หรือ4
ครบแล้วครับ
ครบแล้วน่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา
4 ลงท้ายอยู่ท้ายที่4
ธูปมงคลยังไม่ครบเลย
นี่ไง4สุดท้ายแล้ว
รอก่อนรอ เพราะเดี๋ยวต้องรอ
4แต่ข้างบนน่ะมันเลขอะไรกันตรงกลาง
มา
ข้างล่างน่ะมัน4อยู่แล้วล่ะ เออข้างบนน่ะ4เหมือนกันใช่ไหม
โอ้โห2 3 4 2 3 4ใช่ไหมใช่ไหมเอ
ไม่
ไม่
404เหรอ404ใช่ไหมไอ้เลขตรงกลางอะเรียกอะไร
404
4ข้างบน4
เออข้างล่างก็4 ตรงกลางอะเรียกอะไร
เออ 404 404ครับ
404ใช่ไหม
ใช่404แน่ๆแหละเนี่ย
ถ่ายรูปแต่ยายยืนดูไกลๆมันเป็น474นะ ยายยืนดูตรงเนี้ย แต่ในถ่ายนะมันเป็น404แต่ยืนไกลๆตัวเลขตรงกลางมันเหมือนเลข7ยายยืนดูตรงนี้
ถ้าดูเป็นเลขปฏิทินนะมันเป็น454ก็ได้นะ ว่าตูดหา ขีดของเลข4มันไปทับเลข 0นี่ไง
เออ ใช่
นี่ไง มันเป็น454ก็ได้หรือ404ก็ได้นะ
ไม่แน่ เป็น4แน่นอนชัวร์ เพราะว่า แต่ยายดูว่ามันเหมือนเลข7เนาะ
ที่วัดโน้นก็4
เพื่อนๆชัดเจนเนาะ
แต่ที่แน่ๆเราได้4แล้วล่ะ
404นะครับ404หรือ454เนาะเนี่ยเพื่อนๆดูนะ
อืม อะไร เอา4นะ
เอาละได้ประมาณนี้นะเลขของหลวงปู่ทวดนะครับก็ ตั้งจิตอธิษฐานเนาะขอหลวงปู่ทวดกันนะครับขอหลวงปู่ทวดกันนะครับ จะ อุตส่าห์ได้มาอ่ะ เดี๋ยวเราจะตีฆ้องเนาะให้เลขเราโด่งดังปังๆนะสาธุสาธุ เลขเข้า1ตัว เลขเข้า2ตัว เลขเข้า3ตัวสาธุสาธุเอา และงวดหน้าจะได้มาอีกเนาะ มาได้มาอีก เรือ ครับสำหรับเลขที่วัดบางขุนเทียนนอกเนาะบริเวณขององค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เนาะในวันนี้ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องเลยนะครับแบบเป็นคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูออง ขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับ16 ตุลาคม 2568 โชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปโอหน้านะครับแต่ใครอย่าลืมมาทำบุญที่นี่ได้นะครับวัดบางเทียนนอกนะนอกจากมีหลวงปู่ทวดแล้วมีนี่ จิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์โบราณนะครับเป็นโบสถ์โบราณเนาะมา ถ้าไงก็ขอให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยู่แถวพุ่นแหละแถวข้างหลังเลย